สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 15 ถึง 21 เมษายนนะฮะเพิ่งผ่านสงกรานต์กันหมาดๆนะครับผมอยู่ในอารมณ์ของ สวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะก็ขอฝากสวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆท่านนะครับผมซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานของไพ่ TAROT นะฮะ หรือไพ่ยิปซีนั่นเองแล้วก็โหราศาสตร์นะครับผมสำหรับตัวผมเองผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ <coughs> แล้วก็ส่วนของเกณฑ์ราศีคุณสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็หรือถ้าคุณฟังแล้วคุณคิดว่าราศีไหนเนี่ยมัน resonate หรือว่าสอดคล้องกับ สถานการณ์ของคุณก็ใช้ราศีนั้นนะครับไม่ได้เฉพาะตายตัวเพราะว่า พลังงานของแต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าอะไรที่มันเข้ากับตัวคุณมากที่สุดไม่ว่าจะโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเช็ควันเดือนปีเกิดของตัวเองหรือปรึกษาส่วนตัวรายละเอียดก็เข้ามาปรึกษาส่วนตัวที่ แอดไลน์นะครับผมไลน์หมอปองก็คือ MORPONG999 นะฮะสำหรับใครที่สนใจสร้อย Amethyst นะฮะ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมยัง เหลืออยู่นะฮะประมาณ3เส้นนะครับผมอยู่ที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกัน ราศีกุมนะครับผม พลังงานราศีกุม พลังงานราศีกุมนะครับ จากไพ่ TAROT ไพ่ยิปซีนะโอเคคุณได้ โอเค คุณได้ The Hangman The Devil Page of Swords นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ของชาวราศีกุมนะ เป็นสถานการณ์ที่คุณได้ The Hangman The Hangman เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น ตัวพลังงานจักรวาลที่แทนเรื่องของ ทางแก้ ทางออกของปัญหาที่คุณ คุ้นคิดมานานผมรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีกุมโดยเฉพาะใครที่รู้สึกว่าฉันอยากจะออกจากวงจรอะไรสักอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองจะ เขาเรียกว่า break free นะครับผมหรือว่าเหมือน ตัวดักแด้ที่แตกออกจาก ตัวเปลือกของมันอะแล้วก็สยายปีกเหมือนกับ ผีเสื้อเหมือนหมายถึงตัวคุณเองที่เหมือนกับคุณเองอาจจะเจอปัญหาหรืออาจจะพยายามแก้ไขอะไรบางอย่างเนี่ยอยู่เป็นเวลาพอสมควรนะฮะในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่า The Devil กับ The Hangman เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองจะได้ แก้ไขปัญหานั้น แล้วก็ ชนะหรือผมจะใช้คำว่าทะลุปัญหาที่คุณอยู่ หมอคะแล้วมันเป็นปัญหาเรื่องอะไร เนื่องจาก The Hangman กับ The Devil เนี่ยเป็นไพ่สำรับใหญ่ เป็นไพ่สำรับเขาเรียก Major Arc Major Arcana ซึ่งเป็นไพ่ที่ หมายถึงสถานการณ์ภายนอก สถานการณ์โดยรวม เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องงานของคุณก็ได้นะฮะ คุณเองอาจจะแก้ไขปัญหาเดิมที่เกิดขึ้นอยู่ของคุณ แล้วก็ในที่สุด ได้โอกาสหรือได้งานใหม่ หรือได้ หนทางในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นที่คุณพยายามคิดนะเพราะว่าบางคนก็จะจมอยู่ในปัญหานั้น ผมรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยน่าจะจมอยู่ในปัญหานี้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างดี เพราะตัวคุณเองจะได้ตัดขาดความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นกับตัวคุณ ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ความสัมพันธ์ที่ไม่มีประโยชน์กับตัวคุณแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์ที่พึ่งพาตัวคุณโดยที่ตัวคุณเองไม่ได้ประโยชน์อะไรกับมันนะฮะหรือผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยสูดหายใจลึกๆและตัดความสัมพันธ์ที่มันไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณออกไป หรือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณออกไปนะครับผมโอเค Page of Swords นี่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าเป็นตัวที่ ตัวคุณเองตัดสินใจนะฮะ ผมรู้สึกว่า คุณเองอาจจะลังเล ตัดสินใจแล้วมันจะดีหรือไม่ดีนะผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ย ในรอบนี้ของการตัดสินใจเนี่ยให้คุณเองได้เรียนรู้หรือว่าได้ทำสิ่งใหม่ๆที่แตกต่างออกไป work ไม่ work ผมรู้สึกว่าไม่ได้สำคัญเท่ากับการกล้าตัดสินใจของตัวคุณนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่า ตอนนี้ เหมือนกับฟ้าเปิดเหมือนกับทางสว่างเข้ามาสำหรับตัวชาวราศีกุมนะในพลังงานของตัวคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่า go for it นะฮะ ทำให้ดีที่สุดสู้ไปนะครับผมคุณเองอาจจะคิดว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่แหละเนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีทางออกในการแก้ไขปัญหานี้หรือว่าตัวคุณเองรู้สึก ไม่กล้าตัดสินใจทั้งที่รู้อยู่ว่า จุดนั้นเนี่ย น่าจะเป็นจุดที่แก้ไขปัญหาได้แต่ว่าไม่กล้าตัดสินใจแบบนั้นนะฮะผมรู้สึกว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองเนี่ยต้องตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็ เผชิญหน้ากับมันนะครับผมนะ อ่ะคราวนี้ไปดูพลังงาน จักรวาลภาพรวมเลยนะฮะพลังงานจักรวาลภาพรวมของทุกๆราศีนะครับผมสำหรับใครที่ดูราศีจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ว่า เนื่องจากวันเดือนปีเกิดไม่ชัดเจนหรือไม่แน่ใจหรือคุณเองเข้ามาดูวิดีโอนี้โดยบังเอิญนะฮะพลังงานนี้ก็เป็นของคุณนะฮะผมจะดึงพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งเป็นข้อความบางอย่างที่ตัวคุณเอง สามารถนำไปปรับใช้ในสัปดาห์นี้ของคุณนะฮะ ผมจะดึงไพ่3ใบนะครับผม3ใบนะฮะในเรื่องของ การงานของคุณการเงินของคุณนะฮะ การงานการเงินนะครับผมโอเค3ใบเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็อีก3ใบจะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของคุณก่อนแล้วกันนะ <laughs> หมอคะเมื่อกี้หมอพูดถึงเรื่องของงานเรื่องของเงินก่อนแล้วทำไม แล้วแต่เลยครับ ผมเห็นมันน่าสนใจดีนะฮะ message สำหรับตัวคุณนะฮะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ราศีไหนไม่สนใจนะครับผม คุณได้ The Judgment ในสัปดาห์นี้ในสถานการณ์นี้คุณเองจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่านี่คือการตัดสินใจครั้งที่2ของคุณแล้วหรือการตัดสินใจครั้งท้ายที่สุดของตัวคุณแล้วนะฮะด้วยพลังงาน The Judgment เนี่ย เทพองค์นี้นะครับผมคือเกเบรียลนะฮะ เกเบรียลเป็นเทพที่เขาเป่าแตรเพื่อที่จะนำส่งคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะแล้วก็เป็นการตัดสินใจหรือว่าเป็นการพิพากษาครั้งสุดท้ายของ วิญญาณนั้นเนี่ยว่าคุณเองจะได้ขึ้นไปสวรรค์หรือลงไปใช้กรรมในนรกนะครับผมเพราะฉะนั้น The Judgment หมายถึง สิ่งที่ถูกตัดสินจากพลังงานภายนอกของตัวคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณเองอาจจะได้รับการตอบรับบางอย่างจาก partner ของคุณนะฮะ หวังว่าจะเป็นข่าวดีนะครับผมนะฮะ ต่อไปคุณได้อะไรคุณได้ Ten of Wands นะฮะโอเคเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองรู้สึกลำบากใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะจากผลของใครที่ตัดสินใจนะฮะหรือผลของการตัดสินใจในภาพรวมเหมือนกับผมรู้สึกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เหมือนคุณตัดสินใจแล้วคุณเองรู้สึกลำบากใจกับผลของการตัดสินใจของคุณนะฮะ คุณรู้สึกว่าฉัน ไม่น่าตัดสินใจในลักษณะนั้นหรือฉันอยากจะกลับไปตัดสินใจหรือคุณเองยังรู้สึก กังวลหรือรู้สึก เสียดายอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนั้นหรือการตัดสินใจตรงนั้นหรือว่ามันมีบางอย่างที่ป้องกันไม่ให้ตัวคุณเองเนี่ยได้ตัดสินใจอย่างนั้น มันเหมือนกับอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ มีมานานแล้วแล้วก็อาจจะมีเรื่องอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องเช่นอยู่ด้วยกันนานแล้วแล้วก็เป็นสามีภรรยากันแล้วก็ตัดสินใจแต่ว่าผลของการตัดสินใจนั้นเนี่ย มีผลต่อลูกหรือว่ามีผลต่อธุรกิจบางคนอาจจะเป็นหุ้นส่วนกันแล้วก็ ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคู่กันไปด้วยนะฮะเพราะนี้ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นคู่กันแล้วเนี่ยเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของผลประโยชน์ก็ยังเหมือนกับมีผลที่ยังค้างคากันอยู่แล้วผมรู้สึกว่าการตัดสินใจเนี้ยทำให้คุณเองรู้สึกลำบากใจพอสมควรนะ ก็ ถ้าใครพอรู้คร่าวๆแล้วอยากปรึกษาส่วนตัวก็เข้ามาปรึกษาส่วนตัวนะฮะ ไลน์หมอปอง MORPONG999 นะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์นะถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อพอสมควรนะครับผมต่อไปนะฮะในเรื่องของการเงินนะฮะการเงินของคุณคุณได้Eight of Cups Page of Pentacles และ Queen of Wands โอเคผมรู้สึกว่าในเรื่องของเงินหรืองานของคุณเนี่ยคุณเองจะเดินหน้า หันหลังให้ปัญหาบางอย่างของคุณผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้ในเรื่องของงานเนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะเหมือนกับ หันหลังและไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาที่ในที่ทำงานอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของคนเรื่องของดราม่าเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการงานของคุณด้วยพลังงานของ Eight of Cups นะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ มันเหมือนกับเป็นผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็คุณเองรู้สึกเบื่อหน่ายคุณเองรู้สึกไม่อยากจะเข้าไปยุ่งในสัปดาห์ในสถานการณ์นี้ในสัปดาห์นี้ด้วยนะฮะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเองหันหลังให้ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างผมเชื่อว่าความสัมพันธ์นั้นนะมันไม่ค่อยดีหรือมัน toxic กับตัวคุณอาจจะเป็นเรื่องของ การแข่งขันนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานนี้อาจจะเหมือนกับ มันเหมือนกับมีใครพยายามที่จะเล่นเกม กับตัวคุณหรือว่ากับทีมงานของคุณนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังหรือสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องดูก็คือ ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้านายให้ระมัดระวังลูกน้องนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Eight of Cups เนี่ยเป็นลักษณะที่คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะครับผมอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณนะโอเคทีนี้คุณได้ Queen of Wands Queen of Wands เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีทีเดียวสำหรับในเรื่องของการงาน เพราะว่ามันหมายถึง การเลื่อนขั้น หมายถึงเรื่องของอำนาจ หมายถึงเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญ หมายถึงเรื่องของความรับผิดชอบ ผมรู้สึกว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับมอบหมายงานเพิ่มขึ้น ซึ่งผมคิดว่าถ้าใครทำงานแล้วใครยังมีไฟอยู่เนี่ยในความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น หรือว่าในภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันหมายถึง เขามองเห็นความสามารถของคุณนะครับ แล้วเขาสามารถวัดผล เขาสามารถคือเขาให้โอกาสคุณพิสูจน์ตัวเอง แล้วคุณเองก็สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรได้รับการประเมินหรือวัดผล เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำตรงนี้ให้ค่อนข้างดีนะและมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอาจจะสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงได้นะฮะในเรื่องของการงาน คราวนี้ในเรื่องของการเงิน Page of Pentacles Page of Pentacles นี่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ามันหมายถึงคุณเองอาจจะได้เริ่มต้นการลงทุนอะไรบางอย่าง หรือหยิบเขาเรียกอะไรเอาเงินเนี่ยไป สานต่อไปเดินหน้าไปลงทุนไปทำให้เกิดกำไรนะครับผมด้วยพลังงานของ Page of Pentacles เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะหมายถึงการเดินหน้าในเรื่องของงานในเรื่องของอะไรเนี่ยถือว่าดี ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะไม่ดีนะถือว่าเป็นเรื่องที่คุณเองอาจ จะต้องเขาเรียกอะไรดี เวลาคุณตัดสินใจอะไรไปแล้ว อาจจะมี second thought หรือว่าความคิดที่สองของคุณเผื่อไว้ เผื่อว่าสถานการณ์มันไม่ได้เป็นไปตาม หรือว่าคนที่คุณเองตัดสินใจเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่สำหรับตัวคุณนะฮะหมอคะแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่และไม่ใช่นะครับผมก็ พลังงานโดยรวมเนี่ยไม่ได้สามารถที่จะบ่งบอกได้ แต่ว่าพลังงานเฉพาะตัวปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะสามารถที่จะช่วยคุณได้นะฮะหมอปองยินดีที่ให้คำปรึกษานะครับผมโอเค ตอนนี้เป็นในส่วนของโหราศาสตร์นะครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะดูนิดนึงนะฮะตอนนี้ สมกับเป็น เมษายนนะครับดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีเมษนะครับผมดาวพุธดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีเมษนะฮะรวมถึง North Node นะฮะแล้วก็ ไครอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันทีละตัวเลย ดาวอาทิตย์สถิตราศีเมษนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นอะไรนะฮะ เพราะว่า ราศีเมษเนี่ยเป็นธาตุไฟแล้วเป็นธาตุไฟแบบคาร์ดินัลก็คือเริ่มต้นนะฮะถ้าเป็น ใน ในพราหมณ์เนี่ยก็คือเป็นพระพรหมนะเป็นพระพรหมเป็นคนเริ่มต้นเป็นผู้สร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีเมษเนี่ยเหมาะมากสำหรับตัวคุณเองที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนลุคของตัวคุณนะครับผม เข้าไปเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะฮะหาหุ้นส่วนใหม่ๆหาเพื่อนใหม่ๆนะครับผม อันที่2คือไครอนคราวนี้ไครอนอยู่ในราศีเมษเนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะต้องสร้างอะไรใหม่เพื่อ แก้ไขปัญหาหรือแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตหรือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับ สิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดที่ในอดีตนะฮะผมไม่อยากจะใช้คำว่า กรรมแต่ว่าคือ กรรมคือการกระทำนะฮะในสถานการณ์นี้มันหมายถึงตัวคุณเองจะทำอะไรเริ่มต้นใหม่เพื่อแก้ไขไอ้สิ่งที่คุณเคยทำในอดีตสมมติว่าถ้าเกิดคุณทำกรรมดีก็สิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำสิ่งนั้นต่อไป ถ้าคุณทำกรรมไม่ดีเนี่ยในจังหวะเวลานี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยเพราะว่าตัวไครอนอยู่ในราศีเมษเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ คือไครอนเป็นcelestial หรือว่าเป็นส่วนที่จะ คายพลังงานนะฮะในโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยจะเป็นตัวที่คายพลังงานหรือว่าเป็นตัวที่จะ บำบัดเยียวยารักษาสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตเพราะฉะนั้นณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่คุณเองจะแก้ไขนิสัยบางอย่างหรือว่าสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของ การเงินของคุณหรือว่าคือเป็นลักษณะที่ หลายๆคนอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่หลายๆคนอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่หลายๆคนอาจจะเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆหลายๆคนอาจจะมีการโยกย้ายเดินทางไปในสถานที่ใหม่ๆนะฮะโอเค คราวนี้ มีดาวพุธนะครับผมและดาวศุกร์ผมรวบกันเลยดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษนี่ถือว่าตัวคุณเองเนี่ย เหมือนกับจะได้พูดคุยเจรจาในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะดาวพุธคือ communication ดาวพุธคือสิ่งที่จะพูดคุยสื่อสารนะครับและดาวศุกร์ก็คือ Venus ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของโรแมนติก ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ relationship เป็นเรื่องของทรัพย์สินเป็นเรื่องของ luxury ความหรูหรา lifestyle เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า เนื่องจากดาวพุธกับดาวศุกร์มาอยู่ด้วยกันเนี่ยบางคนอาจจะเปิดร้านเปิดกิจการทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะว่า ดาวพุธหมายถึงการค้าขายแล้วดาวศุกร์หมายถึงเรื่องของหรูหราของใช้หรืออาหารการกิน food and beverage เรื่องของโรงแรมเรื่องของ พวกธุรกิจต่างๆนะครับผมณจุดนี้ในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีทีเดียว นะครับคราวนี้ ดาวเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในราศีเมษ อีกส่วนหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีมีนนะฮะแล้วก็ถ้าดาวเสาร์ยังไม่พอนะครับผมแล้วก็มีดาวเนปจูนที่อยู่ในราศีมีนและถ้าเนปจูนยังไม่พอเนี่ยก็มีดาวอังคารที่สถิตอยู่ในราศีมีน <laughs> ในสถานการณ์นี้เนี่ย ผมรู้สึกเลยว่า ในฝ่ายของชาวราศีของพลังงานของราศีมีนนะคือในพลังงานเนี้ย โอเค ที่อเมริกานี่เขาจะเปิดหวอโดยเฉพาะ ใกล้ส่วนของสี่แยกนะบ้านนี้มันอยู่ตรงสี่แยกพอดีเพราะฉะนั้นรถหวอเขาจะเปิดแล้วรถทุกคันจะหยุด รถจาก ทุกสี่แยกอะทุกแยกที่เข้ามาเนี่ยรถจะต้องหยุดและให้รถพยาบาลหรือรถ fire rescue หรือว่ารถตำรวจเนี่ยผ่านไปก่อนนะฮะเป็นกฎหมายนะ <laughs> คือถ้าความเร็วต่ำกว่า 20 ไมล์เนี่ยรถจะต้องหยุด เพราะว่าเขาจะเป็นความเร็ว ลบโทษทีความเร็วลบ 20 ไมล์สมมติว่าถ้ารถมันวิ่งอยู่ 20 ไมล์ speed limit ก็คือจะต้องหยุดอยู่ที่ความเร็วศูนย์เลยก็คือต้องหยุดแล้วเบี่ยงให้รถพวกนี้เขาไปก่อนนะฮะโอเค เขาจะเปิดเฉพาะเขาจะไม่เปิดเหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยที่ผมเห็นเนี่ยมันเหมือนกับเขาเปิดตลอดเลยวอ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 มาใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะไม่เปิดเสียงแต่เขาจะมาเปิดเสียงเฉพาะตรงแยก เพื่อที่จะให้รถทุกคันหยุด ตรงสี่แยกนะครับโอเค คราวนี้ มีดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนนะครับแล้วมีดาว อังคารอยู่ในราศีมีน สภาพของการที่ตัวคุณเองจะเริ่มต้นหรือเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อมีดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนเนี่ย ดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนเนี่ย ดาวเสาร์อยู่ในเจ้าเรือนของดาวพฤหัสซึ่งเป็นการขยายแต่ดาวเสาร์เป็นการหดหรือการระงับหรือการยับยั้งหรือการขัดขวางเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยถนัดนักสำหรับในเรื่องของการขัดขวางมันเหมือนกับ คุณเองเคยเดินอยู่ในป่าชายเลนไหมถ้าคุณเองเคยเดินอยู่ในป่าชายเลนคุณจะรู้สึกถึงพลังงานในลักษณะนี้เลยก็คือเหมือนกับมันเดินได้ยาก และถ้าเกิดคุณยิ่งวิ่งมันจะยิ่งหนืด มันเหมือนกับถ้ากด เร่งมันจะยิ่งหนืดมันจะยิ่งฝืดมันจะยิ่งเดินยากแต่ถ้าเกิดคุณเองไปตามจังหวะ ชุบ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 เนี่ยมันก็จะพอไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในพลังงานนี้ มันเหมือนกับดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนคือเดินหน้าได้แต่เดินหน้าได้อย่างจำกัด ในความรู้สึกในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยพลังงานของราศีมีนส่งมาพลังงานราศีเมษส่งมาหมอคะพลังงานราศีเมษพลังงานราศีมีน มีผลต่อหนูไหมเพราะหนูไม่ได้อยู่ในราศีเมษราศีมีนมีครับมีนะมันมีผลหมดเป็นพลังงานคือมันเหมือนกับอะไรดีมันเหมือนกับ คุณอยู่บนโลกอะแล้วก็ ทุกส่วนบนโลกก็จะมี เขาเรียกอะไรแรงดึงดูดแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองอยู่ที่ไหนคุณอยู่บนภูเขา จะเรียกว่าอะไรดีคุณอยู่ใน เครื่องบินคุณอยู่ในยานอวกาศเนี่ย แรงโน้มถ่วงจะแตกต่างกันนะ หรือผลจากแรงโน้มถ่วงจะทำให้ตัวคุณมีพลังงานแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนั่นคือลักษณะเดียวกันก็คือตัวคุณเองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในราศีไหนเนี่ยพลังงานในส่วนของโหราศาสตร์เนี่ยมีผลกับตัวคุณเสมอเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพลังงานที่อยู่ในราศีเมษคนราศีเมษเนี่ยก็จะมีผลมากหน่อยนะฮะเกิดขึ้นกับตัวเอง หรือพลังงานในราศีมีนก็จะเป็นมีผลกระทบต่อคนราศีมีนมากหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้อยู่ราศีเหล่านี้จะไม่ได้รับผลกระทบได้รับผลกระทบหมดนะฮะคราวนี้ดาวเสาร์กับดาวอังคาร เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ในราศีมีนสองพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ ดาวอังคารพยายามที่จะเดินหน้ามุทะลุดุดันนะครับผมแล้วก็ดาวเสาร์คือดาวที่พยายามจะยับยั้งหยุดยั้งนะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอาจจะเดินหน้าแต่เดินอย่างช้าๆคุณเองจะรู้สึกว่าเหมือนกับตอนนี้พยายามทำอะไรยิ่งดิ้นเนี่ยมันจะยิ่งลำบากเพราะฉะนั้นข้อแนะนำของผมเลยนะถ้าใครฟังอยู่เนี่ยแสดงว่า เป็นแฟนพันธุ์แท้เนิร์ดสำหรับหมอปองมากๆนะครับผมนี่คือเคล็ดลับ ให้คุณเดินไปตามจังหวะของสถานการณ์อย่าคิดว่าทำไมมันช้าแต่ให้คิดว่าอย่างน้อยคุณเดินหน้าและไม่ถอยหลัง เพราะว่าถ้าเกิดคุณยิ่งผลักดันคุณยิ่งดึงดันเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเองยิ่ง เหมือนมันเหมือนอยู่ในป่าชายเลนอย่างที่ผมบอกก็คือมันจะยิ่งหนืดหนืดหนืดมันจะยิ่งไม่ได้เป็นจังหวะถ้ามันเป็นจังหวะมันจะเร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เนี่ย ให้ดูจังหวะของพลังงานจักรวาลให้ดูจังหวะของ สังคมให้ดูจังหวะของบริษัทให้ดูจังหวะของอะไรต่างๆอย่างเช่นหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ดูจังหวะของมันแล้วโฟลว์ไปกับมันมันเหมือนกับคุณเองว่ายไปตามน้ำไม่ใช่ว่ายทวนน้ำนะครับผมโอเคไหม <laughs> โอเค แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือมีเนปจูนอยู่ในราศีมีนนี่อยู่ใน home sign ของเขาเลยนะฮะเนปจูนอยู่ในราศีมีนเนี่ยหมายถึงตัวคุณเอง อยู่ในกระแสน้ำแล้วเป็นกระแสน้ำที่ไม่ได้ไหลไปในทิศทางเดียวมันไหลวนมันไหลย้อนมันไหล ป่วนไปป่วนมาผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับถ้าภาษา อังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า rapids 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 เนี่ยในไทยน่าจะหมายถึง คุณเคยล่องแก่ง นั่นแหละนะ คุณเคยล่องแก่งไหมหรือว่ามันเหมือนกับ ผมเคยล่องแก่งที่จังหวัดพิษณุโลก มันคือเขาเรียกว่าลำน้ำเข็ก ลำน้ำเข็ก ลองไป search Google ดูลำน้ำเข็กเนาะ มีแก่งอ่ะ หรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่เวลาคนนึกถึงพวก rapids เนี่ย ในไทยก็จะนึกถึงเฉพาะนครนายกใช่ไหมว่ามีแก่งมีอะไรเยอะนะฮะ แต่ว่าที่พิษณุโลกนี่ก็มีแก่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็คือมี rapids ก็คือน้ำมันไม่ได้ช้าหรือเร็วอย่างเดียวมันมีหมุนวนทวนเพราะว่ามันมีก้อนหินที่อยู่ใต้น้ำหรือบางส่วนก็โผล่เหนือน้ำแล้วกระแสน้ำมันก็ unpredictable หรือว่ามันไม่สามารถที่จะ ควบคุมมันได้หรือว่าคาดเดามันได้นะฮะในสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตราบใดที่ใครก็แล้วแต่เนี่ยที่อยู่ในสัปดาห์นี้อยู่ในสถานการณ์นี้ตราบใดที่ตัวคุณเองเดินหน้าไม่ถอยหลังก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมหรือแม้กระทั่งใครที่ถอยหลังเนี่ยก็คิดว่าถอยหลังมาตั้งหลักเพื่อที่จะหาเส้นทางใหม่แล้วก็ใช้กระแสน้ำเนี่ยไปตามนั้นเพราะบางทีตัวคุณเองคิดว่าโอ๊ยฉันอยากจะเดินไปมันอยู่แค่ตรงเนี้ย ฉันเดินตรงๆไปได้ไหม ปัญหาก็คือมันมีอุปสรรคเยอะเหลือเกินสำหรับการเดินไปตรงๆเหล่านั้นนะฮะถ้าเกิดตัวคุณเองอ้าวถ้าอย่างนั้นมันเหมือนกับพลังงานจักรวาลพุชคุณหรือผลักดันตัวคุณออกมาจากตรงนั้น คุณเองต้องหาเวคุณเองต้องหาทางไปทางอื่นได้ไหมนะครับในสถานการณ์หมอคะแล้วหนูจะหาทางของหนูได้ยังไงหนูไม่ได้รู้เรื่องเลยขนาดนั้นปรึกษาส่วนตัวนะครับ ไลน์หมอปอง MORPONG999 นะฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมโชคดีเทวรักษ์